เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 14 พฤษภาคม 2568 มาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 3 กันนะคะ ล่าสุดนายพิชัยขอทบทวนแจกเงินหมื่นเฟส 3 รับต้องรื้อนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ รับมือภาษีสหรัฐย้ำต้องปูแผนระยะกลางและระยะยาว 14 พฤษภาคม 2568 นะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาล นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวถึงการนัดประชุมคณะกรรมการนโยบาย โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่ก่อนหน้านี้ระบุว่าจะมีการรื้อนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเนื่องจากครั้งนี้มีหลายเรื่องต้องทบทวนโดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าของสหรัฐอเมริกา ทุกคนก็เดาได้ว่าทุกประเทศจะได้รับผลกระทบหมดดังนั้นช่วงนี้ต้องทบทวนมาตรการก่อนว่าเรื่องใดควรทำหรือไม่เรื่องไหนควรทำก่อน ขณะเดียวกันนะคะ จากที่มีคำถามว่าเราจะช่วยเหลือเรื่องนี้อย่างไร ตอนนี้ตนกำลังทำการบ้านอยู่โดยในวันพรุ่งนี้ 15 พฤษภาคม ตนจะพบธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ที่ธนาคารออมสิน โดยจะเป็นการมอบนโยบายว่าให้เตรียมอะไร และทำอะไรเพื่อรองรับกลุ่มผู้ส่งออก แต่ครั้งนี้จะไม่โยนให้เป็นเรื่องของ SME ทั่วไป จะเป็นการดูเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ และเมื่อถามว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่ นายพิชัยกล่าวว่าขอทบทวนก่อน
ย้ำนะคะ ขอทบทวนก่อน
เมื่อถามว่าจำเป็นต้องให้งบประมาณปี 69 เข้าสู่การพิจารณาของสภาวาระหนึ่งก่อนหรือไม่ นายพิชัยปฏิเสธและกล่าวต่อว่าตอนนี้อยู่ในปี 68 หากปรับได้ก็ปรับในปี 69 หากเขาปรับในสภาได้ก็ว่ากันไป และเชื่อว่าคนในสภา หากเห็นว่าอะไรควรปรับก็จะปรับ แต่สุดท้ายแล้วประเทศไทยต้องการการวางแผนที่ดีในระยะกลางและระยะยาวส่วนจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ จะกู้หรือไม่หรือจะจ่ายหรือไม่ก็ต้องทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นี่คือความคืบหน้าสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 3 ล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าขอทบทวนแจกเงินหมื่นเฟส 3 อัปเดต 14 พฤษภาคม 2568